ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงสู่โลกใต้ท้องทะเล สถานที่ลึกลับและสวยงาม ที่นี่คุณจะพบกับสิ่งมีชีวิตหลากหลาย ตั้งแต่ปลาตัวเล็กสีสันสดใส ปลาตัวใหญ่ที่น่าเกรงขาม ไปจนถึงสัตว์ทะเลที่มีรูปร่างแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ใต้ท้องทะเลเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมากๆก็คือผืนป่าแห่งโลกสีคราม หรือแนวปะการังหลากสีสันนั่นเอง ก่อนอื่น แนวปะการังคืออะไรล่ะ แนวปะการังเป็นระบบนิเวศที่สวยที่สุดในโลก มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลมากกว่าหนึ่งในสี่ของทั้งหมด ทำหน้าที่เฉกเช่นป่าไม้บนผืนพิภพที่ก่อเกิดชีวิตมากมาย ส่งผลให้ห่วงโซ่อาหารมีความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งมันยังเป็นบ้านของสัตว์น้ำนานาชนิด พวกมันว่ายวนเวียนเข้ามาหาอาหาร หรือหลบซ่อนตัวจากผู้ล่าเป็นครั้งคราว นอกจากนี้ แนวปะการังยังเป็นบ้านให้กับสัตว์ทะเลต่างๆมากมาย เช่นดอกไม้ทะเล ดาวทะเล ปลิงทะเล เม้นทะเล หอยมือเสือ ฟองน้ำครก ปูและกุ้ง รวมถึงสาหร่ายทะเลผู้ผลิตปฐมภูมิที่สำคัญของระบบนิเวศทางทะเล พวกมันสร้างก๊าซออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสง ผลิตโปรตีนและแร่ธาตุอาหารสำหรับเหล่าชีวิตน้อยใหญ่ใต้ทะเลด้วยแนวปะการังมีความสำคัญกับมนุษย์มากเลยล่ะ มันทำหน้าที่เป็นกำแพงในการป้องกันชายฝั่งทะเล ช่วยกั้นคลื่นและพายุจากทะเลให้แก่ผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานตามแนวชายฝั่ง และยังเป็นเสมือนตู้ยาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย เพราะว่าวงการแพทย์สมัยใหม่นั้นได้นำทั้งสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ตามแนวปะการังมาสกัดสารสำคัญเพื่อวิจัยยาที่จะนำมาใช้ในการพัฒนายารักษาโรคมะเร็ง เอช ไอ วี โรคหัวใจ และโรคข้อต่ออักเสบเป็นต้น เอาล่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าแนวปะการังมีประโยชน์และคุณค่าต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกขนาดไหน คุณเคยสงสัยไหมว่า วงจรชีวิตของปะการังเป็นอย่างไร เรามาเริ่มจากระบบสืบพันธุ์กันก่อน ผมจะบอกคุณว่าปะการังสามารถเป็นได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ อืม สะดวกสุดๆเลยเนอะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของมันนั้นง่ายมาก เพราะมันสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการแตกหักจากก้อนปะการังเดิม ส่วนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของมันจะทำการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ หรือก็คือไข่และน้ำเชื้อนั่นแหละ เมื่อทั้งสองสิ่งถูกผสมกันก็จะเกิดเป็นตัวอ่อนในมวลน้ำ ตัวอ่อนปะการังจะดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน มันจะล่องลอยไปตามมวลน้ำ และเมื่อมันพร้อมก็จะลงเกาะในพื้นที่ที่เหมาะสม เช่นก้อนหิน หลังจากนั้นมันจะเริ่มสร้างโครงสร้างแข็งที่เป็นหินปูนขึ้นห่อหุ้มตัวไว้ และขยายไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดมันก็จะเติบโตเป็นกลุ่มก้อนรูปทรงต่างๆอย่างหลากหลายแบบที่เราเห็นกันยังไงล่ะ แล้วคุณเคยสงสัยไหม ทำไมปะการังมีสีสันมากมาย สีสันต่างๆมากมายของปะการังมาจากสาหร่ายซิมไบโอติกที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของปะการัง สาหร่ายเหล่านี้เรียกว่าซูแซนเทลลี่ มันดำรงชีวิตอยู่กับปะการังแบบพึ่งพาอาศัยกัน โดยสาหร่ายทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหาร ช่วยเร่งกระบวนการสร้างหินปูน และสร้างสีสันให้แก่ตัวปะการัง ส่วนปะการังก็ให้ที่อยู่อาศัยแก่สาหร่าย ปกติแล้วโครงสร้างของปะการังจะมีสีขาวเท่านั้น แต่ที่มันมีสีสันหลากหลายเกิดจากการที่ซูแซนเทลลี่สร้างสารประกอบชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโปรตีนสี สารประกอบนี้สามารถสะท้อนแสงในสีที่ต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีแดง สีสันที่สดใสสวยงามเหล่านี้จะดึงดูดสัตว์น้ำต่างๆให้เข้ามาอาศัยอยู่ในแนวปะการัง แน่นอนว่าพวกมันจะได้แหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยสำหรับวางไข่ ในขณะที่พวกมันตอบแทนด้วยการป้องกันปะการังจากเหล่านักล่า และช่วยทำความสะอาดปะการังจากตะกอนทำให้ปะการังมีสุขภาพที่ดีขึ้น และถ้าคุณสงสัยว่าทำไมโปรตีนสีสามารถมีสีได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้น ลองไปดูวิดีโอจุดกำเนิดของสีในช่อง The Origin ของเราสิ แล้วคุณจะเข้าใจเกี่ยวกับสีมากขึ้น ในปัจจุบันดูเหมือนว่าชีวิตใต้ท้องทะเลจะสงบสุข แต่ทว่าเมื่อโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันได้ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่กำลังเป็นปัญหาระดับโลก และมีผลกระทบโดยตรงต่อธรรมชาติใต้ทะเล ผมกำลังพูดถึงปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ซึ่งไม่เพียงแต่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่ยังมีผลกระทบอย่างมากต่อทะเลในประเทศไทยด้วย แล้วปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวคืออะไรล่ะ อธิบายง่ายๆ มันก็คือการที่ปะการังเปลี่ยนเป็นสีขาว สาเหตุเกิดจากปะการังอยู่ในสภาวะที่เครียด ซึ่งสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเล ความเป็นกรดด่าง ความเค็ม คุณภาพน้ำทะเล มลพิษ คราบน้ำมันหรือสารเคมีต่างๆ แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปะการังฟอกขาวและทำให้ปะการังตายในบริเวณกว้างในปัจจุบันคือการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิน้ำทะเล เมื่อมันไม่สามารถรับมือกับความเครียดได้ มันจึงขับไล่ซูแซนเทอรี่ออกไป ซึ่งผมเพิ่งบอกคุณไปว่าเจ้าซูแซนเทอรี่เป็นตัวทำให้ปะการังมีสีใช่ไหม ดังนั้นหากซูแซนเทอรี่ไม่อยู่แล้ว แน่นอนว่ามันจะสูญเสียสารประกอบที่ให้สี รวมถึงเสียแหล่งผลิตอาหารหลักไปด้วย ถึงแม้ว่ามันจะยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ก็จะอ่อนแอลงเนื่องจากขาดสารอาหารหล่อเลี้ยงและค่อยๆตายไปในที่สุด แต่หากสภาวะที่ทำให้มันเครียดหายไปได้ สาหร่ายซูแซนเทอรี่ก็สามารถกลับมาอาศัยในเนื้อเยื่อได้เช่นเดิม และปะการังก็จะสามารถฟื้นฟูได้ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ปะการังฟอกขาวในปัจจุบันเป็นครั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงเกิน สามสิบจุดห้า องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ปะการังทนได้เพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น หากสภาพน้ำทะเลไม่ฟื้นคืนสู่สภาวะที่เหมาะสม ปะการังก็จะอ่อนแอลงและตายในที่สุด แล้วปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนั้นเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ นักวิทยาศาสตร์เริ่มพบเห็นปะการังฟอกขาวในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มันเกิดเป็นวงกว้างทั่วทั้งมหาสมุทรแปซิฟิก จากนั้นได้เริ่มมีรายงานการพบเจอการเกิดปะการังฟอกขาวในมหาสมุทรทั่วโลก เมื่อขอบเขตของเหตุการณ์ขยายวงกว้างขึ้น จึงได้มีการเริ่มการสังเกตเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวอย่างเป็นทางการ โดยองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น โอ เอ เอ ได้จัดตั้งหน่วยย่อย เอ็น โอ เอ เอ Coral Reef Watch ขึ้นเพื่อติดตามผลการเกิดปะการังฟอกขาว โดยพวกเขาใช้เรือวิจัยที่เต็มไปด้วยเครื่องมือสำรวจทางทะเล เครื่องมือวัดแสงและอื่นๆในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ รวมถึงดาวเทียมที่สามารถติดตามความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะทำความเข้าใจและจัดการกับปัญหาการฟอกขาวของปะการังในระยะยาว แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ โลกของเราเผชิญกับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวมาแล้วถึง สี่ ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งความรุนแรงก็มากขึ้นเรื่อยๆ โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แนวปะการังประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแนวปะการังทั่วโลกได้รับผลกระทบ ครั้งที่สองในปี สองพันสิบ แนวปะการัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับผลกระทบ และในครั้งนี้ส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดต่อแนวปะการังในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทย ทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุ้นความกระตือรือร้นให้องค์กรต่างๆหันมาศึกษาวิจัยเพิ่มขึ้น เพราะมันส่งผลกระทบมากในระดับภูมิภาคและโลก ส่วนครั้งที่สามเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด มีแนวปะการังถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับผลกระทบ และโลกสูญเสียปะการังไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเหตุการณ์นี้ มันถือเป็นเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวที่กินเวลานานที่สุด แพร่กระจายในหลายพื้นที่ที่สุด และสร้างความเสียหายมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ และล่าสุดในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาและหน่วยงานความริเริ่มด้านแนวปะการังระหว่างประเทศก็ได้ประกาศว่าโลกกำลังเผชิญภาวะปะการังฟอกขาวระดับหายนะ มันเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกครั้งที่สี่ กินพื้นที่แนวปะการังทั่วโลกอย่างน้อย ห้าสิบสาม ประเทศ และประเมินว่าแนวปะการังจะได้รับผลกระทบมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโย ทำให้น้ำในมหาสมุทรอุ่นขึ้นเกินจุดที่ปะการังจะทนไหว ถึงแม้ว่าอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจะเป็นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ซึ่งสำหรับมนุษย์เราอาจจะไม่รู้สึกถึงผลกระทบมากนัก แต่สำหรับปะการังแล้ว อุณหภูมิน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเพียงองศาเดียวหมายถึงความเป็นความตายของมัน จากการสำรวจของ เอ็น โอ เอ เอ ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครั้งนี้เกิดขึ้นในทะเลและมหาสมุทรทั่วทั้งเขตร้อน ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอินเดีย รวมไปถึงทะเลแคริบเบียน ทะเลแดง และอ่าวเปอร์เซียด้วย เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะเกิดคำถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหากปะการังลดลงหรือหายไป แน่นอนว่าระบบนิเวศในท้องทะเลจะเสียหาย โลกจะเสียความหลากหลายทางชีวภาพ สัตว์น้ำหนึ่งในสี่ของโลกจะสูญเสียที่อยู่อาศัย ขาดแคลนแหล่งอาหาร ไม่มีแหล่งอนุบาลลูกหลานรุ่นต่อไป ทำให้จำนวนสัตว์น้ำจะลดลง หรือบางชนิดอาจจะต้องสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ อีกทั้งมันยังส่งผลมาถึงมนุษย์ที่จะต้องพบกับความไม่มั่นคงทางอาหารด้วยเช่นกัน บางคนอาจถึงขั้นสูญเสียอาชีพของตนไปด้วย เพราะแนวปะการังช่วยจุนเจือชีวิตผู้คนกว่า ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลกที่อาศัยอยู่และหากินกับทะเลโดยตรง เช่นเดียวกับภาคการท่องเที่ยวที่พึ่งพาความสวยงามของปะการัง เมื่อไม่มีความสวยงามนั้นแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะลดลงหรือหายไปเลย ส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนในภาคเศรษฐกิจน้อยลงไปด้วย เอาล่ะ คุณคิดยังไงกับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวบ้าง หากปัญหาการเกิดปะการังฟอกขาวไม่ได้รับการแก้ไข โลกนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน และถ้าถึงวันที่ปะการังตายหมดโลกจริงๆ คุณคิดว่าพวกเราจะมีชีวิตอยู่กันได้ยังไง ลองคอมเมนต์คุยกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิด สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น